ลิเวอร์พูลทั้งใจเผยสถิติฟ้องปัญหาหงส์ใช้โอกาสเปลืองมากช่วงหลัง เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง @line @DNDB ลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ทำประตูนับรวมทุกรายการได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ โดยได้ถึง 128 ประตูรวมทุกรายการ และยิงได้มากถึง 72 ประตูในพรีเมียร์ลีก ซึ่งมีเพียงแค่ 2 ทีมลุ้นแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลเท่านั้นที่ยิงประตูได้มากกว่า แต่สถิติที่น่าเป็นห่วงในช่วงหลัง บ่งบอกว่าทีมหงส์แดงของเรากำลังมีปัญหาเรื่องการใช้โอกาสเปลืองมากเกินไปอย่างชัดเจน และนั่นนำมาสู่ผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง โดย 4 นัดหลังสุดรวมทุกรายการลิเวอร์พูลยิงได้แค่ 3 ประตูเท่านั้น แถม 2 ลูกในจำนวนนั้นมาจากจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในเกมบุกเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-2 และเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลก 2 ที่บุกชนะอตาลันตา1-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไม่สำเร็จ เพราะเกมเลกแรกที่แอนฟิลด์เราแพ้ยับเยินถึง0-3 อันที่จริงตลอดการเจอกันทั้งสองนัดกับอตาลันตาลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นประตูมากถึง 29 ครั้ง ยิงได้แค่ลูกเดียวจากจุดโทษของซาร่าขณะที่อตาลันตาได้ลุ้นแค่ 19 ครั้ง กับทำได้ถึง 3 ประตู สถิติบอกว่าในเกมที่ทีมหงส์แดงแพ้อตาลันตาคาบ้าน0-3 เรามีตัวเลขค่าความน่าจะเป็นประตู หรือภาษาอังกฤษเรียกสั้นๆว่า XG มากถึง 2.6 ลูก แต่กลับจบเกมนั้นโดยทำประตูไม่ได้สักลูก ซึ่งจังหวะที่น่าเสียดายสุดๆ ก็คือช็อตที่ดาร์วิน นูนเยสได้หลุดไปยิงเดี่ยวๆ ในครึ่งแรก แต่กลับซัดไม่เน้นยิงออกหลังไปแบบเสียของ ส่วนนัดล่าสุดที่ทีมบุกไปชนะที่อิตาลีได้1-0 ก็มีจังหวะที่ซาร่าทำเสียของจากจังหวะหลุดไปดวลกับผู้รักษาประตูกับคู่แข่งแบบเดี่ยวๆเช่นกัน แต่สตาร์ทีมชาติอียิปต์กลับกระโดดบอลข้ามคานไปแบบน่าผิดหวัง ทั้งที่ถ้ามันกลายเป็นประตูหนีห่าง2-0 โมเมนตัมน่าจะเข้าทางทีมมากขึ้นเยอะ และอาจจะลุ้นถึงขั้นพลิกสถานการณ์เข้ารอบได้เลย ในเมื่อเราตกรอบยูโรปาลีกไปแล้ว ก็คงต้อง move on และหันมาโฟกัสกับพรีเมียร์ลีกช่วง 6 นัดสุดท้ายแบบเต็มตัว ซึ่งปัญหาที่เจอร์เกนคล็อปต้องรีบแก้โดยด่วน ก็คือความคมในการจบสกอร์นี่แหละครับ โดยพรีเมียร์ลีกได้เปิดเผยสถิติที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับการใช้โอกาสเปลืองของลิเวอร์พูลในช่วงหลัง ซึ่งจาก 6 นัดหลังสุดที่ทีมหงส์แดงลงเล่นเกมลีก มีถึง 5 นัดที่เราทำประตูได้น้อยกว่าค่า XG นัดที่บุกไปชนะฟอเรสต์1-0 เรามีค่า XG สูงถึง 2.1 ลูก แต่กว่าจะได้ประตูก็ต้องรอจนถึงวินาทีสุดท้ายที่ดาร์วิน นูนเยสมงจอๆทั้งที่เราควรไม่ต้องลุ้นเหนื่อยขนาดนั้นเลย หรืออย่างนัดที่เปิดบ้านเสมอแมนซิตี้1-1 ค่า XG ของเราสูงถึง 2.7 ประตู โดยมีจังหวะที่หลุยส์ ดิอาซหลุดเดียวเน้นๆแล้วด้วยซ้ำแต่ก็ยิงออกหลังไป ซึ่งถ้าช็อตนั้นไม่พลาด เราอาจจะเอาชนะทีมเรือใบสีฟ้าไปแล้ว ขณะที่ 2 นัดหลังสุดในลีกไม่ชนะ การจบสกอร์ของเราก็ต่ำกว่ามาตรฐานจริง ๆ โดยนัดที่บุกเสมอแมนยูไนเต็ด2-2 เรามีค่า xG สูงถึง 3.7 ลูก หรือควรจะยิงได้สัก 4 ประตูแท้ๆ แต่ก็เอาชนะทีมปีศาจแดงไม่ได้ ขณะที่เกมเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลซค่า xG ก็มากถึง 2.8 ลูก แต่ก็เจาะตะข่ายคู่แข่งไม่สำเร็จ แล้วก็แพ้คาแอนฟิลด์ไปแบบพลิกล็อก0-1 ถ้าหากเรายังหวังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยจำเป็นต้องพยายามชนะให้ได้ทั้ง 6 นัดที่เหลืออยู่ บอกเลยว่าปัญหาใช้โอกาสเปลือง คือเรื่องที่ต้องแก้อันดับแรกจริง ๆ ครับ เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดๆชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง @line @DNDB